เพราะบันดาลโทสะเนี่ยถ้าอ้างได้เนี่ยเขาเขียนไว้เลยว่าศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดเพียงใดก็ได้ คำว่าบันดาลโทสะเนี่ยมันเป็นประเด็นที่เขาชอบเอามาสู้กันในข้อกฎหมายครับเวลามีเรื่องของทำร้ายร่างกายกันเขาชอบเอามาสู้กันในประเด็นเรื่องข้อกฎหมาย ในชั้นพนักงานสอบสวน แต่เรารู้หรือไม่ ครับว่า มันอ้างได้นะแต่มันฟังได้หรือเปล่าแล้วการอ้างแบบนี้มันเรียกว่าสำนึกไหม สำนึกผิดในสิ่งที่ตัวเองกระทำความผิด หรือสำนึกเพราะว่า social sanction คือปัจจุบันเนี่ย social sanction เนี่ยมันแรงกว่ากฎหมายอีกเพราะมันคือการออกมา เป็นกระแสของสังคม สังคมไทยเนี่ยรับไม่ได้หรอกครับเรื่องความรุนแรงระหว่างชายกับหญิง ยิ่งถ้าเป็นชายไปทำกับหญิงอันนี้ดอกที่หนึ่งนะ อันนี้ดอกที่หนึ่งนะชายไปทำกับผู้หญิงดอกที่หนึ่งดอกที่สองไปทำเขาด้วยเหตุผลว่าเขาอธิบายอาการเจ็บป่วยแต่เขาอาจจะใช้คำหรือน้ำเสียงที่มันแรงเกินไป แต่สุดท้ายเขาเป็นพยาบาล เขาเป็นพยาบาล เขาเป็นพยาบาลแล้วถ้าเราดูกันในวงจรปิดตำแหน่งที่เขาไปปะทะกันเนี่ย มันคือด้านในห้องฉุกเฉินใช่ไหม ปกติเนี่ยคนไข้วิกฤตเข้าไปถึงห้องฉุกเฉินเขาไม่ให้ญาติเข้านะครับ แล้วทำไมต้องพูดแรงใช่ไหม อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งทำไมต้องพูดแรง แต่ถ้าเอากันตรงๆนะไม่อ้อมค้อมไม่เข้าข้างใคร พยาบาลหรือหัวหน้าพยาบาลของโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยเขาดูแลคนเยอะ มันก็จะมีความวุ่นวาย บางครั้งเขาอาจจะพูดสั้นๆเพื่อให้เข้าใจง่ายๆแล้วจะได้หลบในการรักษาพยาบาลของเขา พูดมาไม่ได้ว่าทำให้รู้สึกว่าเห็นใจพยาบาลและอีกฝ่ายหนึ่งต้องผิดแบบ 100% นะถ้าพยาบาลพูดจาไม่ดีสิ่งที่ต้องทำตามกฎหมายคืออะไรครับก็แจ้งไปที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาล ก็แจ้งไปตามขั้นตอนแต่ไม่ใช่ไปทำเขาแบบนั้นเราเป็นผู้ชายด้วยเราไม่ใช่ผู้หญิงด้วยอันนี้มันเหตุผู้ชายไปทำผู้หญิงด้วย โดยจะไปอ้างว่าบันดาลโทสะการที่สมองของเราคิดว่าเราโกรธแล้วมันจะไปทำร้ายใครก็ได้หรือมันจะเป็นบันดาลโทสะก็ได้เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องการที่เราโกรธ กับบันดาลโทสะตามกฎหมาย โกรธอยู่ในหัวของมึงเนี่ยมึงก็ต้องคิดด้วยว่าไอ้ความโกรธตัวนี้มาจากไหน ถ้าพูดครั้งแรกแล้วพูดแรงเลยจะเป็นอีกแบบ คุณดูตำแหน่งที่เขาทำกันดีๆปกติญาติคนไข้ต้องอยู่แค่หน้าห้องฉุกเฉินไม่ได้บุกเข้าไปด้านใน การที่มันเดินเข้าไปด้านในเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาอนุญาตเหรอ ไม่มีโรงพยาบาลไหนนะครับอนุญาตให้ญาติคนไข้เข้าไปในห้องฉุกเฉิน ให้รอดูอาการอยู่ด้านหน้าหรือจนกว่าคุณหมอจะเรียกไปถามอาการ นี่คือแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องทุกโรงพยาบาลรัฐเป็นเหมือนกันหมดโรงพยาบาลเอกชนก็ไม่ได้ต่างกัน ในเรื่องการรักษาพยาบาลนะ ถ้าพยาบาลพูดไม่ดีเราแค่บอกว่าคุณพยาบาลพูดดีๆก็ได้ค่ะแค่นี้พยาบาลก็หยุดแล้ว ปัญหามันไม่น่าจะอยู่ตรงนั้นปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าก่อนที่ผู้ชายจะเข้าไปในห้องฉุกเฉินเนี่ย ผมว่าอยู่ๆเนี่ย คงไม่ได้เดินเข้าไปแบบดุ่มๆหรอกมันต้องมีคนบอกแล้วว่าไม่ให้เข้าทำไมยังเข้าไปอีก แสดงว่าตั้งใจจะไปมีเรื่องถึงได้เดินเข้าไป แล้ววันนี้ฟังที่เมีย ที่อุ้มน้องมานะที่ให้สัมภาษณ์ในโหนกระแสผมนี่ตั้งใจฟังเลย บอกได้อย่างเดียว มันไม่ได้รู้สึกถึงความสำนึกอ่ะ มันไม่ได้รู้สึกถึงความสำนึกผิดในสิ่งที่ฝ่ายชายทำกับพยาบาลสาว ถ้าสำนึกคือคุณต้องไปขอโทษ ฟิลเตอร์ของแอปมันทำให้ดูหล่อขึ้น จริงๆหน้าตาก็ยังเหมือนเดิม ใครทำคลินิกเสริมความงาม อยากจะมาให้ผม face off ให้บอกนะครับทักมาได้เลย ความสำนึกเนี่ยแหละครับที่น่าสนใจความสำนึกเนี่ยคือสิ่งที่น่าสนใจ ถ้าสำนึกจริงๆคุณต้องไปขอโทษเขา
อุ๊ยช่างโทรศัพท์เอง
แต่คุณยังรอหมายเรียกอยู่ คุณบอกคุณไปพบพนักงานสอบสวน คุณไปหาตำรวจได้แต่คุณไม่ขอโทษพยาบาลคนที่คุณไปทำร้ายเขา อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่ดีในแง่ตัวคุณเองนะฝ่ายชายอ่ะ ผมไม่รู้หรอกว่าคุณไปฟังคำแนะนำจากใครมาหลังจากเกิดเรื่อง ผมเห็นว่าคุณ มีลูกที่พามาด้วยนะ ผมก็จะอธิบายในมุมที่จะเป็นคุณกับตัวคุณเอง คำว่าเป็นคุณเนี่ยหมายถึงว่าคุณต้องยอมรับก่อนว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันไม่ถูก และที่สำคัญกระแสสังคมเนี่ยมีมาตั้งแต่วันจันทร์ใช่ไหมกระแสมาตั้งแต่วันจันทร์แล้ววันนี้วันอะไรครับวันพุธ3วันแล้ว คุณกลับหายไปเลย
อุ๊ย
หายไปเลย
ช่างโทรศัพท์
หายไปประหนึ่งว่า เรื่องที่ไปทำพยาบาลสาวในโรงพยาบาลระยองอ่ะ เหมือนประหนึ่งว่า มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องใหญ่ คุณรู้ไหมครับว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย มันมีจำกัดอยู่แล้วในโรงพยาบาลของรัฐ แล้วทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ในเคสแบบนี้เกิดขึ้นมีความวุ่นวายแบบนี้เกิดขึ้น แต่ละโรงพยาบาลห้องฉุกเฉินถือเป็น safe zone ถือเป็น safe zone การที่คุณจะพอใจหรือไม่พอใจ คุณก็ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขการให้บริการของโรงพยาบาลของผู้อำนวยการโรงพยาบาลนั้นๆตรงไหนที่คุณไม่พอใจคุณต้องไปร้องเรียนตามขั้นตอนหรือคุณก็ต้องไปแจ้งยังหัวหน้างานเขาไม่ใช่คุณไปทำแบบนั้นกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งคุณรู้ไหมว่าหลังจากที่คุณทำไปแล้วอ่ะ ผู้หญิงคนนั้นที่เป็นพยาบาลเนี่ย เดิมเนี่ยจะต้องไปดูแลคนไข้พอโดนอะไรแบบนั้นก็ต้องมาดูแลตัวเองขวัญผวา มันมีผลกระทบกับคนไข้รวมถึงความปลอดภัยของคนไข้รายอื่นที่ไปใช้บริการในสถานพยาบาลแห่งนั้นๆด้วย เขาก็จะด่าผอ.เอาสิว่าทำไมโรงพยาบาลปล่อยให้มีคนมาทำร้ายพยาบาลในห้องฉุกเฉินได้ เพราะฉะนั้นคุณอย่าแปลกใจที่ระดับกระทรวงสาธารณสุข ระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขออกมาพูดถึงเรื่องนี้รวมทั้งโรงพยาบาลของรัฐหลายๆแห่ง ออกมาทำแถลงการผ่าน ช่องทางโซเชียลมีเดียของเขาประณามการกระทำดังกล่าว จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ย มันไม่ควรจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตขนาดนี้ ถ้าฝ่ายชาย สำนึกตั้งแต่แรก คำว่าสำนึกตั้งแต่แรกหมายถึงว่า พอคุณรู้ตั้งแต่คืนนั้นว่าคุณทำพยาบาลเข้าไป พอคุณตั้งหลักได้ว่าอารมณ์คุณขาด คุณก็ต้องขอโทษเขา แล้วก็ต้องบอกโรงพยาบาลว่าจะให้ผมขอโทษอะไรยังไงก็บอกมา ส่วนหนึ่งเป็นข้อดีของคุณเองคุณเอาเรื่องการขอโทษเนี่ย ไปใช้เป็นเหตุบรรเทาโทษในศาล คุณเยียวยาเขา ทำร้ายร่างกายเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 แต่ การทำร้ายพยาบาลที่เป็นข้าราชการขณะเข้าเวรก็ต้องถือว่าอยู่ในขณะการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐ มันจะเป็นบทเพิ่มโทษจากเดิมมัน2ปีมันกลายเป็น3ปีถือว่าเป็นการทำร้ายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ นี่ คุณพระคุ้มครองบอกว่าถ้าคุณร้องเรียนตามขั้นตอนปกติเขาก็จะมีผลเรื่องเงินเดือนของคนที่คุณไปร้องเรียน แต่ไม่ใช่ว่าคุณไปทำเขาแบบนั้น ทุกอย่างมันมีกระบวนการมันมีขั้นตอนคุณเอาอารมณ์คุณเป็นตัวตั้งคนเดียวไม่ได้ โอ้ขอบพระคุณครับขอบพระคุณคุณโทนี่ฮะ คุณจะเอาอารมณ์ของคุณเป็นตัวตั้งไม่ได้ ผมทนนี่ 13.3 แล้วครับขอบคุณครับ คุณจะเอาอารมณ์ของคุณเป็นตัวตั้งไม่ได้ โอ้ขอบคุณคุณโทนี่มากเลยโอ้ส่งหมวกแก๊ปว้ามีหมวกหลายใบเว้ย
หมวกแก๊ป
มีหมวกหลายใบเว้ย
99 เหรียญ ช่างโบ๊ทอย่ายอมครับช่างโบ๊ท
เอ้ยช่างโบ๊ทส่งหมวกคาร์บอยมาอีกซิไอ้ช่างโบ๊ท ทีนี้ ฟังดีๆนะพ่อหนุ่มที่ไปทำพยาบาลสาวโอ้ขอบคุณช่างโบ๊ทมาก พยาบาลสาวเนี่ย ไม่รู้หรอกว่าเขาเหนื่อยหรือเขาเครียดอะไรยังไงมาแต่วิธีการที่มันถูกต้อง และมันควรจะเป็นนะครับ ปกติผมให้แต่เพื่อนสาวละคะได้เลยค่ะส่งมาอีกเลยค่ะช่างโบ๊ทค่ะส่งมาอีกค่ะส่งมาอีกค่ะส่งมาอีกเลยค่ะส่งมาเลยค่ะ ส่งมาเลยค่ะอุ้ยชอบมากเลยค่ะ ทีเนี้ยประเด็นสำคัญนะคุณไปทำร้ายเขาเนี่ย ตามกฎหมายแล้วเนี่ยมันมีเหตุบรรเทาโทษเนาะคุณฟังดีๆนะ คุณไปทำเขาตรงห้องฉุกเฉินกับคุณไปทำเขาหน้าโรงพยาบาล ผลทางคดีแตกต่างกันคนละเรื่องเลย คุณไปทำเขาหน้าโรงพยาบาลเขาไม่ได้อยู่ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ ทำร้ายก็ทำร้ายก็295ก็ทำร้ายร่างกายปกติ ชดใช้เยียวยา ยังมีเหตุที่จะ ให้ศาลท่านเมตตารอลงอาญาได้ แต่ ย้ายจากตรงหน้าโรงพยาบาลเข้ามาในห้องฉุกเฉิน ห้องฉุกเฉินเป็นห้องวิกฤตใช่ไหม เป็นห้องวิกฤต เป็นส่วนที่ผู้ป่วยที่รักษาอยู่ภายในห้องปลอดเชื้อ ไอ้ช่างโบ๊ทอย่ายอมเนี่ยไปเติมมาแล้วมาเอาไปเติมเหรียญมา ช่างโบ๊ทอย่าเอาแต่กุหลาบมาไปเติมเหรียญมา ไปเติมเหรียญมา
กุหลาบครบเควสแล้ว
ไปเติมเหรียญมา ทีนี้พอหลังจากนั้นปกติผมให้แต่สาวครับเฮ้ยนี่ช่างโบ๊ทขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะเนี่ย
อันดับหนึ่งครับอันดับ
คุณนี่เป็นอันดับหนึ่งในการให้หัวใจทนนายรณณรงค์เลยนะเนี่ยให้ดอกกุหลาบด้วยนะเนี่ย นี่บางคนบอกว่าผู้ชายคนนั้นนะที่ไปทำพยาบาลนะเวลาโมโหเนี่ยทำตัวเองดีกว่าจะได้ไม่เครียด ถูกทำตัวเองดีกว่าจะได้ไม่เครียดไปทำคนอื่นทำไม ดูในโหนกระแสแล้วดูก็น่าจะมีหน้าที่การงานที่ดีแต่แปลกใจตรงที่เลือกแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ ผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งนะ ถ้าตอนที่มันเกิดเหตุเราทำไปเพราะอารมณ์พาไป คุณก็แค่กลับไปแก้ปัญหา คุณแค่กลับไปแก้ปัญหาสิ่งที่คุณทำไว้แล้วทำให้มันถูกต้องแล้วก็ออกมายอมรับแบบแมนๆขอโทษแบบแมนๆส่วนเรื่องว่าสังคมจะด่าว่ายังไง คุณก็ต้องรับสภาพให้ได้ เพราะสิ่งที่คุณทำน่ะมันคือสถานพยาบาลของรัฐ ที่ทุกคนไปรักษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย คุณฟังดีๆนะ พอมันเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญ ผมมักจะเห็นอัยการแต่ละพื้นที่นะครับ เวลามันมีเหตุทะเลาะกันในห้องฉุกเฉินหรือในโรงพยาบาลหรือในห้องคนป่วย อัยการท่านจะบรรยายฟ้องไว้ตอนท้าย ผู้ จำเลยไม่ได้เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมือง จำเลยมีพฤติการไม่เกรงกลัวไม่เคารพต่อกฎหมายบ้านเมือง ไปกระทำในสถานที่ของทางราชการ และเป็นห้องที่ใช้ในการรักษาพยาบาลมีคนไข้รายอื่น รอการรักษาอยู่ด้วย เยียวยาแค่ไหนก็ไม่รอดหรอกครับ หน้าที่การงานดีแค่ไหนก็ไม่รอดหรอกครับ เผลอๆจะตกงานด้วยครับ ถ้าคุณไม่ใช่เจ้าของกิจการเอง เพราะรถทัวร์มันจะไปลงที่ นายจ้างคุณ เห็นไหมครับว่า วิกฤต มันเกิดขึ้นแล้ว คุณต้องแก้ให้มันถูก คือคุณจะไปคิดว่าเดี๋ยวพอตำรวจออกหมายเรียก คุณไปรับทราบข้อกล่าวหา แล้วฉันไปสู้คดีในศาลว่าฉันบันดาลโทสะ ขนาดแค่เขาขอสัมภาษณ์คุณเนี่ย คุณยังไม่มีความสามารถในการพูดเลย คุณยังให้เมียมาออกตัวแทนเลย แล้วเมียเนี่ย ถ้าวันนั้นเมียคุยด้วยน้ำเสียงที่สัมภาษณ์คุณหนุ่มกรรชัย ในโหนกระแสแบบวันเนี้ย ผัวคุณคงไม่ไปตบเขาหรอก ถ้าคุณพูดด้วยน้ำเสียงที่คุณโฟนในรายการทีวีอ่ะ คงไม่ไปทำพยาบาลเขาหรอก มันคุยกันแบบไหนมากกว่า มันคุยกันแบบไหนมากกว่า แต่คนถามว่าไอ้อย่างนี้แล้วเมียจะผิดไหม เมียไม่ได้ไปทำ เมียไม่ต้องรับผิดหรอก แต่เมียบอกอะไรสามี สามีก็ต้องรับไป เป็นคนๆไป มันโดนเรื่องของทำร้ายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ในสถานที่ราชการ ในสถานที่รักษาพยาบาลไงคุณ เมียเสียง3เสียง4เลยเหรอ คนมันผิดมันก็ต้องหาทางลงเนาะ แต่จริงๆเรื่องนี้สามีต้องพูดเอง เรื่องนี้สามีต้องพูดเอง แต่ฟังจากที่ให้สัมภาษณ์เนี่ย หนึ่งขอโทษ ที่ขอโทษเนี่ย ทันทีที่สัมภาษณ์โฟนปุ๊บขอโทษ ผมคิดว่าการขอโทษเนี่ย จะใช้คำว่าอะไรดี ก็ขอโทษแหละเพราะมันไปต่อไม่ได้ มันขอโทษเพราะมันไปต่อไม่ได้ มันจะไปต่อยังไงล่ะก็ไปทำเขาจริงอ่ะ ถึงจะมีเหตุว่าเขาพูดเสียงอะไรยังไงก็เป็นการทำหน้าที่ของเขา มันทำเกินเลยมันไม่ใช่เรื่องบันดาลโทสะแต่การที่สามี ไม่พูด มันสะท้อนให้เห็นว่าคุณมีกุญซือที่เป็นนักกฎหมายอยู่ข้างหลัง มันสะท้อนให้เห็นว่าคุณตั้งป้อมที่จะสู้เรื่องนี้ว่าบันดาลโทสะ ซึ่งมันไม่ค่อยแมน มันไม่ค่อยแมน นั่นผู้หญิงนะเราผู้ชาย ถ้ามันอ้างแบบนี้ได้จะไปทำใครก็ได้สิใครมาพูดเสียงดังปุ๊บซัดเลย ขนาดว่ามีวงจรปิดนะ ขนาดว่ามีวงจรปิดนะ นี่ขนาดมีวงจรปิดนะ ถ้าไม่มีวงจรปิดจะขนาดไหน นี่ขนาดมีวงจรปิดนะย้ำนะ ในกระบวนการทางกฎหมาย ทางกระทรวงสาธารณสุขเขาแจ้งไป ข้อหาเดียวมั้งหลักๆเลยนะที่หนักที่สุดเลยก็คือ ทำร้ายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ซึ่งมีโทษ3ปีปรับ 60,000 แต่จริงๆแล้วเนี่ย มีอีกข้อหา จริงๆแล้วมีอีกข้อหา เมียผมที่บ้านเสียงดังผมยังไม่กล้าซัดเลย อ้าวช่างโบ๊ทก็ซัดดิ เฮ้ยช่างโบ๊ทเก่งไม่ใช่เหรอ ซัดเลยป้าป้าป้าไปเลยช่าง <laughs> ช่างโบ๊ทเก่งไม่ใช่เหรอเจอเมียเสียงดังก็ซัดไปเลยป้าป้าป้าไปเลย เดี๋ยวได้ออกมานอนนอกบ้านวันนั้นมึงนอนหน้าบ้านกูรู้มึงนอนในรถด้วย <laughs> มึงนอนในรถด้วยเมียไม่เปิดประตูบ้านให้ <laughs> ผมมีคำถามครับถ้าพี่สาวผมทำกิจการร้านกาแฟไม่ไหวผมมีสิทธิ์ทำต่อไหม อ๋อร้านกาแฟก็ต้องไปคุยกันเนาะมันเป็นกิจการขอบคุณช่างโบ๊ทที่ส่งหมวกให้ <coughs> กิจการร้านกาแฟก็ต้องคุยกันถ้าเราจะเซ้งต่อเราก็ต้องรับภาระหนี้ทั้งหมด เดี๋ยวจะได้ยินปังปังปัง กลัวมันจะมีเสียงอื่นนอกจากปังปังปังด้วยสิ <laughs> เรานี่เหมือนจะไปอยู่ใต้เตียงเขานะ เรานี่เหมือนจะไปอยู่ใต้เตียงเขานะเมียเขาก็ดูอยู่มั้ง ไหนไหน คุณ JTV บอกว่าผมเคยใช้วิธีจัดการความเครียดของตัวเองเวลาโมโหคนอื่นโดยการวิ่งแบบไม่หยุดพอเหนื่อยแล้วก็กลับมาวิ่งใหม่ ดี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  ดีดีดี ดี ถ้าถามรณรงค์นะเวลาคุณโมโหนะครับ คุณอย่าเพิ่งพูดนะคุณหายใจ หายใจเข้าให้ลึกที่สุด แล้วกั้นไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยหายใจออก ถ้ายังไม่หายโกรธขออีกทีนึงหายใจเข้าลึกๆถ้าโกรธมากหายใจเร็วๆเลย กั้นไว้แป๊บหนึ่งแล้วค่อยผ่อนออก สติมายังสติมาแล้วความโกรธยังอยู่ไหมหรือมันลดลง เรากลับไปคุยกันใหม่สิว่าจะเกิดยังไงขึ้นบ้าง เห็นไหมครับถ้าเราควบคุม ความโกรธของเราได้มันก็จะไม่ไปเกิดการเบียดเบียนหรือไปทำร้ายคนอื่น แต่ถ้าเราโกรธ หรือมีคนหรือเรากำลังวิตกกังวลอยู่แล้วมันโกรธมันสับสน มันก่อเรื่องไปแล้ว คนปกติเขาก็ชดใช้แก้ไขปัญหา เขาไม่แถ เขาไม่แถ เขาไม่อยากอธิบายอะไรต่อขอโทษก็คือขอโทษอย่าอ้างเหตุ ขอบคุณดอกกุหลาบของสับช่างโบ๊ทด้วย คือคนที่เขายอมรับผิดแบบลูกผู้ชายนะเขาจะไม่แถเขาจะพูดเลยว่าเอ้ยเขาอารมณ์อย่างงู้นอย่างนี้ขอโทษ เยียวยา ก้มหัว
คำว่าขอโทษใช้บรรเทาโทษในศาลได้ไหมครับ
คนถามมาเยอะว่าคำว่าขอโทษใช้บรรเทาโทษในศาลได้ไหม ได้ระดับหนึ่งประมาณนี้ ได้ประมาณนี้ แต่ถ้าเยียวยาด้วยนะจะได้ประมาณนี้ เห็นไหมฮะมันต่างกันเยอะ เนี่ยมันได้ประมาณนี้ เพราะงั้นประเด็นสำคัญก็คือ ขอโทษด้วยเยียวยาด้วย แล้วที่สำคัญเนี่ย เหตุที่เกิดเนี่ยมันมีเจ้าของสถานที่ก็คือทางโรงพยาบาลระยองใช่ไหม โรงพยาบาลระยองเนี่ย ก็เขาก็เสียชื่อเหมือนกันที่มีการทำร้ายพยาบาล ในห้องในสถานที่รักษาของเขา มันก็สร้างความวิตกให้กับคนไข้และก็บุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลเขา มันถึงเป็นที่มาว่าทำไมผมถึงแนะนำให้คุณมาขอโทษในโรงพยาบาลด้วยขอโทษประชาชนที่มาติดต่อราชการที่มารักษาพยาบาลในวันนั้น ขอโทษบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำให้ตื่นตระหนกเรื่องนี้ นี่แหละครับคือสิ่งที่คุณต้องทำ ก่อนที่คุณจะไม่เหลือที่ยืนในสังคม ตอนนี้คุณหาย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  ขนาดโหนกระแสเขาเปิดโอกาสให้คุณพูดคุณก็ยังให้เมียมาพูดแทน แต่ตอนเวลาคุณทำคุณทำเองนะ เมียไม่ได้ทำนะ ผู้ชายแมนๆตอนนั้นทำเอง แต่ผมเข้าใจได้คุณมีกุญซือเป็นทนายความคงแนะนำมาแล้วว่าพูดอะไรไปมันผูกมัดตัว ฟังพี่รณรงค์ดีๆนะ ไม่ได้รู้จักกันหรอก เห็นว่ามีลูกอยู่ด้วย ไม่อยากให้ไป อยู่ในซังเต ไม่อยากให้เข้าไปอยู่ข้างใน อยากหาทางออกให้ที่มันสามารถแก้ไขได้ อยากหาทางออกให้ ถ้าอะไรที่เราไม่ได้ตั้งใจทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ ขอโทษ เยียวยา แล้วไปว่ากันในกระบวนการซิว่าจะเป็นยังไง แต่ถ้าคุณนิ่งอย่างนี้นะ หน่วยงานรัฐเขาจะจัดคุณเต็มมาก เพราะเขาถือว่าคุณไม่สำนึก โอเคแหละ ในข้อกฎหมาย มันอัตราโทษไม่เกิน3 ปี มันอาจจะไม่หนักสำหรับมุมมองคุณ แต่สำหรับผมอ่ะ การไปก่อเหตุในห้องรักษาพยาบาลถือเป็นเรื่องใหญ่มาก และเท่าที่ผมติดตามข่าวหรือดูคำตัดสินของศาลมานะ เวลามันเกิดเหตุในสถานที่ราชการนะครับ ไม่ต้องเอาโรงพยาบาลหรอกครับ ในโรงพักก็ได้ ในมหาวิทยาลัยก็ได้ แต่โรงพยาบาลเนี่ยแทบจะ 100% เลย ไม่รอลงอาญานะครับ แต่ของคุณเนี่ยยังมีข้อดีหน่อย ราชการเนี่ย ไม่มีทรัพย์สินเสียหาย มีแต่บุคลากรที่บาดเจ็บ เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณควรทำนะครับ คือขอโทษเยียวยา แล้วเดี๋ยวดูซิว่าศาลจะเมตตาคุณยังไงบ้าง คุณก็อ้างมาเลยว่าคุณมีประวัติความเครียดอะไรยังไง คุณก็ไปว่าเขาเป็นเหตุบรรเทาโทษ แต่ถ้าคุณจะมาสู้ว่าคุณทำเพราะบันดาลโทสะ อันนี้เขาเรียกว่าคุณสู้คดีอยู่ คุณสู้ในทางข้อกฎหมายอยู่
มีคนเข้าใจว่ายังปรับแค่แบงค์ม่วงอยู่เลยครับ
คนยังเข้าใจว่าปรับด้วยแบงค์ม่วงอยู่ใช่ไหม การไปสัมผัสที่หน้าเขาเนี่ย ผมต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่รู้จะพูดกี่รอบแล้วก็ตามนะ สมัยนี้ไม่ได้เหมือนสมัยก่อนนะครับ ที่ว่าไปปุ๊บ อย่างเงี้ยกับใครแล้ว แบงค์ม่วงใบเดียวจบ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ โอเค ช่างบ๊อบไปดูแลเมียเหอะ ฝากหวัดดีเมียด้วย อย่าไปป้าบเมียแรงนะข้างบ้านเขาบ่น